เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยไปโปรด ปัญจวัคคีย์ที่อยู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันทีนี้ไอ้พระพุทธเจ้าพระองค์อื่นๆเวลาจะไปแสดงธรรมจักรเนี่ยนะ พระองค์ก็จะเหาะไป แต่พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ปรารภว่าถ้าพระองค์เหาะไป อุปกาชีวกก็จะไม่ได้ฟังธรรม คือจะไม่ได้สนทนากับอุปกาชีวกถ้าไม่ได้สนทนาอุปกาชีวกก็ไม่มีอุปนิสัยแล้วเพราะฉะนั้นไปทำความรู้จักไว้กับอุปกาชีวกไว้ก่อน เขาเรียกว่าวางแผนสงเคราะห์วางแผนไว้หลายปีนะเนี่ย ก็คือไปทำความรู้จักกันก่อน นะได้ทักทายปราศัยกันก่อน ซึ่งพระองค์ได้เล่าให้โพธิราชกุมารฟังว่าดูก่อนกุมารอุปกาชีวกได้พบอาตมาภาพผู้เดินทางไกลที่ระหว่างแม่น้ำขยาและไม้โพต่อกันแล้วก็ได้กล่าวกับอาตมาภาพว่าดูก่อนผู้มีอายุอินทรีย์ของท่านผ่องใสนักผิวพรรณของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่องท่านบวชเฉพาะใคร ใครเป็นศาสดาของท่านหรือท่านชอบใจธรรมะของใคร พระองค์ตรัสต่อไปว่าดูก่อนราชกุมารเมื่ออุปกาชีวกกล่าวอย่างนี้แล้วอาตมาภาพได้กล่าวตอบอุปกาชีวกด้วยคาถาว่า เราเป็นผู้ครอบงำธรรมะทั้งปวงคือในภพสามเนี่ยนะ เป็นผู้รู้ธรรมะทั้งปวงคือรู้ธรรมะในภูมิสี่ อันตัณหาและทิฏฐิไม่ติดแล้วในธรรมะทั้งปวงพระพุทธเจ้าเนี่ยรู้อารมณ์ทั้งหมดแต่ไม่รู้ด้วยอำนาจของตัณหาไม่รู้ด้วยอำนาจของทิฏฐิคือทิฏฐิและตัณหาไม่เกิดขึ้นสำหรับพระองค์ในทุกอารมณ์ เป็นผู้ละธรรมะทั้งปวงคือสมุทัยทั้งปวง น้อมไปในธรรมะเป็นที่สิ้นตัณหาแล้วคือมีใจน้อมไปในนิพพาน รู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งเองจะพึงเจาะจงใครเล่า อาจารย์ของเราไม่มี คนผู้เป็นเช่นด้วยกับเราก็ไม่มี บุคคลผู้เปรียบด้วยเราไม่มีในโลกกับทั้งเทวโลก เพราะเราเป็นพระอรหันต์ในโลกเป็นศาสดาไม่มีศาสดาอื่นยิ่งกว่า เราผู้เดียวตรัสรู้เองโดยชอบเป็นผู้เย็นเป็นผู้ดับสนิทแล้ว เราจะไปยังเมืองกาสีเพื่อยังธรรมจักรให้เป็นไป เมื่อสัตว์โลก เป็นผู้มืด เราได้ตีกลองประกาศอมตะธรรมแล้ว นะ พระองค์บอกว่าไงนะสัตว์โลกเป็นผู้มืดเนี่ยนะ มืดจริงๆนะใครเคยลืมตามองเห็นอริยสัจบ้างอ่ะ นั่นแหละมืด <laughs> มีแต่ตาเนื้อมองเห็นสีมองเห็นทางเฉยๆ ใช่ไหมแต่ไม่ได้มองเห็นบุญเห็นบาปมองเห็นกรรมดีกรรมชั่ว ไม่ได้มองเห็นว่าเหตุที่ทำนี่ให้ผลเป็นอย่างไร กรรมนี้ประพฤติแล้วมีโทษหรือไม่มีโทษอย่างไรก็ยังมองไม่ค่อยเห็น ถ้าเรามองเห็นจริงๆนะจะโกรธไหม ไม่โกรธแล้วแต่ที่เพราะมองไม่เห็นอริยสัจจริงๆนั่นแหละจึงโกรธเพราะมองเห็นไม่เห็นอริยสัจจริงๆนั่นแหละโลภะจึงเกิดเพราะมองไม่เห็นอริยสัจนั่นแหละโมหะอวิชชาจึงครอบงำย่ำยีจิต นั่นแหละเพราะฉะนั้นโลกทั้งหลายเนี่ยเป็นโลกที่มืดมืดไปด้วยอวิชชา มองไม่เห็นอริยสัจธรรม มองไม่เห็นทุกข์ ถามว่าเรามองเห็นทุกข์หรือยัง นะเห็นนะอ้าวก็เห็นคนแก่ใช่ไหมเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บเห็นอยู่เรื่อยชื่อว่าเห็นทุกข์หรือยัง เห็นทุกข์เห็นด้วยอะไร ชื่อว่าเห็นทุกข์จริงๆนี่เห็นด้วยอะไรจึงจะชื่อว่าเห็นทุกข์ เห็นด้วยปริญญาสามเนี่ยนะเห็นด้วยญาตปริญญารู้จักทุกข์เหล่านั้นพร้อมทั้งปัจจัย รู้ด้วยปัญญานั่นแหละแต่ปัญญาแบ่งระดับด้วยปริญญาสาม เนี่ยนะรู้ทุกข์เหล่านั้นพร้อมทั้งปัจจัย ใช่ไหม ความเกิดความแก่ความตายเนี่ยมีอะไรเป็นปัจจัย ทีนี้รู้ต่อไปรู้ว่ารู้ด้วยการใคร่ครวญ การใคร่ครวญไตร่ตรองทุกข์นั้นอ่ะ เป็นอย่างดีโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นนางหัวฝีเป็นนางลูกศรเป็นต้น แล้วก็ยังไม่พอรู้จักทุกข์เหล่านั้นรู้ด้วยปหานปริญญา รู้ด้วยการละฉะนั้นคนที่รู้จักทุกข์จริงๆก็ต้องรู้ด้วยปริญญาสาม ในทุก ในทุกทุก พูดอย่างนั้นบอกว่าในทุกทุกทุกอ่ะ ในทุกทุกชนิดอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้ <laughs> ก็บอกว่าทำปริญญาสามในทุกทุกชนิด ใช่ไหมปริญญาสามเนี่ยเราเคยฟังสวดมนต์เช้าๆใช่ไหม เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้ในอุปาทานขันธ์เหล่านี้เองตรงนั้นเนี่ยเขาแปลว่ากำหนดรอบรู้ใช่ไหม เพื่อให้สาวกกำหนดรู้ในอุปาทานขันธ์เหล่านี้นั่นแหละ ทุกข์จริงๆก็คืออุปาทานขันธ์กำหนดว่ายังไง กำหนดรู้ทุกข์เหล่านั้นพร้อมทั้งปัจจัยแล้วใคร่ครวญว่าเที่ยงไหมเป็นต้นนั่นเองเรียกว่าตีรณะปริญญาเมื่อตีรณะปริญญาเกิดมากๆปหานปริญญาก็เกิด ถามว่าเรามองเห็นสมุทัยหรือยัง เขาบอกว่าตัณหาเกิดที่ไหนสมุทัยเกิดที่นั่น เอาตัณหาเกิดขึ้นชื่อว่ารู้จักสมุทัยหรือยัง เอาถ้ารู้จักจริงๆก็บรรลุไปแล้ว แต่ยังหรอกใช่ไหมโอ้ชายหนุ่มหญิงสาวเกี่ยวพาราสีกันเนี่ยโอ้ตั้งแต่เห็นเธอเนี่ยรักอย่างนั้นรักอย่างนี้อ้าวเขาก็ชื่อว่ารู้สมุทัยหรือยัง อย่างนี้ชื่อว่ารู้ยังยังหมด ยังนะเอาแล้วรู้จริงเป็นยังไง พอฟังธรรมมาทั้งมันตาแล้วลองใช้ภูมิปัญญาให้ดูหน่อย นะ ก็บอกว่าถ้ารู้จักสมุทัยจริงๆต้องรู้ด้วยปหานะห้า นะถ้ารู้สมุทัยจริงๆต้องรู้ด้วยปหานะห้าอย่าง นะรู้แล้วต้องละได้ละด้วยละมีห้าอย่างนะ ละด้วยตทังคะปหานวิคัมปนะปหาน สมุจเฉทปหานปฏิปัสสัทธิปหานและก็ นิสรณปหานถ้ารู้จักสมุทัยจริงๆต้องรู้ด้วยปหานะทั้งห้า แต่ถ้ารู้แล้วส่งเสริมสมุทัยเนี่ยนะ ตรงกันข้ามนั้นแสดงว่าไม่รู้จักไฟจึงกอดไฟเอาไว้ ใช่ไหมราคะเป็นไฟชนิดหนึ่งราคะคินาไฟคือราคะ เนี่ยนะไฟคือโทสะไฟคือโมหะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักสมุทัยจริงๆต้องรู้ด้วยปหานะทั้งห้าทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะ ตทังคะปหานละด้วยองค์นั้นๆวิคัมพนะปหานละด้วยการข่มไว้ด้วยอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ ถ้า ละต่อไปเขาเรียกว่าละด้วยสมุจเฉทปหานหรือละด้วยอริยมรรค และปฏิปัสสัทธิปหานก็คืออริยผล นิสรณปหานเป็นชื่อของพระนิพพาน มันถ้าหากว่ารู้จักตัณหาจริงๆก็ต้องรู้ด้วยปหานะทั้งห้า นิพพานเอาไว้ก่อนนะผ่านไปที่จริงนิพพานเนี่ยรู้ด้วยอะไรนะสัจฉิกาตัพพะทำให้แจ้ง นิพพานพูดน้อยๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ เอาศึกษาเรื่องทางให้มากๆหน่อย เอาถามว่าเรารู้จักมรรคหรือยัง เห็นไหม มรรค โดยย่อแล้วเนี่ยนะมรรคอริยมรรคประกอบไปด้วยองค์8สงเคราะห์ได้ขันธ์3คือ ศีลขันธ์สมาธิขันธ์และปัญญาขันธ์คำว่าขันธ์เนี่ยแปลว่ากอง เขาเรียกว่าธรรมขันธ์เลยนะกองแห่งธรรมะ คือศีลคือไม่ใช่ศีลอันเดียวโดๆใช่ไหมมีเยอะอ่ะเขาเรียกว่ากองแห่งศีลกองแห่งสมาธิกองแห่งปัญญา ได้ขันธ์3ทีนี้ถ้าหากว่าเรารู้จักอริยมรรคจริงๆรู้อย่างไรจึงจะชื่อว่าคนรู้จักอริยมรรค รู้ด้วยการเจริญนะ รู้จักศีลห้าแต่ไม่มีศีลห้ามันจะเรียกว่าคนรู้จักก็มันก็กระไรอยู่นะ เพราะฉะนั้นคนที่รู้จักอริยมรรคจริงๆคนนั้นจะต้องเจริญอริยมรรคจึงจะชื่อว่าคนรู้จักอริยมรรค เนี่ยนะอันทุกข์ถ้ารู้จักทุกขาริยสัจจริงๆต้องรู้จักทุกข์ด้วยปริญญาสาม สมุทัยถ้าจะรู้จักเขาจริงๆก็ต้องรู้ด้วยปหานะห้า นิโรธถ้ารู้เขาจริงๆก็ต้องรู้ด้วยการทำให้แจ้งอริยมรรคถ้ารู้จริงๆก็ต้องรู้ด้วยการเจริญภาเวตปธรรม นั่นแหละจึงจะชื่อว่ารู้จริงๆถ้าไม่อย่างนั้นก็บอดแล้วมืดแล้ว เรียกว่าถูกทุกอย่างลงแล้วนะมีทุกเป็นที่ไปในเบื้องหน้าแล้วทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์จะมีแก่เราได้ นะถ้าฟังอย่างนี้นะสมมติพูดสรุปถามว่าเราพอมองเห็นทางหรือยัง ว่าเราจะพ้นทุกข์ได้อย่างไร ชั้นต้นเลยนะ ที่เราจะพ้นทุกข์ได้อย่างไรก็คือ ตัวเราเนี่ยที่จะเห็นทุกข์ได้ก็เพราะ มีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะก่อนใช่ไหม สรณะของเรานั่นแหละชี้ให้เราเห็นทั้งหมดก่อน งั้นเราก็เลยยอมรับนับถือว่าพุทธังสรณังคัจฉามิใช่ไหม ยอมรับ ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า ข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ข้าพเจ้าขอเป็นศิษย์เรียนรู้ ตามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั้นเป็นบุคคลที่ข้าพเจ้าจะติดตามเพื่อนอบน้อมพระองค์ พระองค์อยู่ที่ไหนก็จะติดตามนอบน้อมพระองค์ไป อย่างนี้เขาเรียกว่าคนมีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะนะเพราะว่าการนับถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะมีสี่อย่างหนึ่ง อัตตสัมมิยาตนะมอบกายถวายชีวิต แด่พระพุทธเจ้า สอง ตัปปรายณะมีพระพุทธเจ้าเป็นที่ไปในเบื้องหน้า สาม ศิษสภาวูปคมณะขอถึงความเป็นศิษย์เรียนรู้ตามท่าน สี่ปณิปาตะนอบน้อมท่านนี่นะเรียกนอบน้อมอย่างเดียว จากบ้านสู่บ้านจากเมืองสู่เมืองนั่นนะข้าพเจ้าจะขอติดตาม พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ความเป็นธรรมดีของพระธรรมและความปฏิบัติดีของพระสงฆ์จะขอติดตามเพื่อเทิดทูนบูชา พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้สมบูรณ์เปี่ยมล้นด้วยอริยคุณเหล่านั้น นี่นะงั้นการที่เราศึกษาคุณของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจเนี่ยนะเราก็ มีสรณะมีที่พึ่งอันพระองค์โอวาทพุทธภาษิตใดๆมา เราก็มีใจศรัทธาในคำสอนเหล่านั้น พร้อมที่จะศึกษาและปฏิบัติตามเรียนรู้ตามสติและกำลังใช่ไหมตามสติและกำลังคำว่ากำลังนี่มีกี่อย่างนะ คำว่ากำลังเนี่ยโอ้โหออกแรงใหญ่เลยใช่ไหมฮึดฮัดฮึดฮัดจับจอบจับเสียมขุดเอาขุดเอาอย่างนี้เรียกว่าคนมีกำลัง อันนั้นเขาเรียกว่าคนมีแรงว่าไง แต่ถ้ามีกำลังเนี่ยกำลังนี่แปลเป็นภาษาบาลีว่ายังไงมาฮะกำลังแปลเป็นบาลีว่า พละนะพละมีเท่าไหร่ มีห้านะโอ้เจ้าเจ้า ไม่ธรรมดานะ นั้นพละห้าจึงจะเชื่อว่ามีกำลังนั้นขอศึกษาปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าตามสติและตามกำลัง กำลังห้าคือกำลังคือศรัทธา ศรัทธาพละ เนี่ยนะ บางแห่งเนี่ยมีกำลังเจ็ดนะพละเจ็ดพละห้าก็มีพละเจ็ดก็มีหิริพละโอตปะพละ เพิ่มมาอีกสอง ศรัทธาพละมีกำลังคือศรัทธาในพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อไปมีหิริพละมี อหิ หิริพละโอตปะพละเอาพละดีๆนะพละชั่วไม่เอา ไม่กำลังแบบนั้นเอามาทำอะไร ยิ่งเขาบอกว่าอหิริกะ อหิริกะ อโนตปะเนี่ยโหสองตัวมานี่เสียหายหมดเลยพละที่เหลือหายหมดเลยนะ ยิ่งกับซบเซาอีก แต่ว่าพละที่ดีมีค่าจริงๆมีเจ็ดอย่าง ศรัทธาพละมีกำลังคือศรัทธาในพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีหิริพละมีความละอายต่อทุจริตทุกชนิด ทั้งทางกายทางวาจาและทางใจละอายรังเกียจเหลือเกินต่ออกุศลธรรม โอตปะพละมีกำลังคือ โอตปะแปลว่าความสะดุ้งกลัวต่อความชั่วทางกายความชั่วทางวาจาและก็ความชั่วทางใจความชั่วในอกุศลธรรมทุกชนิด อันนี้เรียกว่าคนมีกำลังนะ มีกำลังคือ โอตปะพละแล้วก็มีกำลังคือวิริยะ กำลังเรี่ยวแรงที่จะละบาปและเจริญบุญ นะ แล้วก็มีกำลังคือสติระลึกถึงสิ่งที่ทำคำที่พูดแม้นานแล้ว อย่าลืมนะสติไม่ใช่แค่ระลึกรู้เฉยๆนะสตินี่ท่านอุปมาสองอย่าง เหมือนอะไร สติอุปมาเหมือนกับ ขุนคลัง ขุนคลังเนี่ยนะ ขุนคลังของพระเจ้าจักรพรรดิเช้ามาเริ่มไปรายงานพระเจ้าจักรพรรดิว่าทรัพย์ของท่านมีเท่านี้นะ ช้างมีเท่านี้ม้ามีเท่านี้เข้าไปรายงานพระเจ้าจักรพรรดิว่าพระองค์มีทรัพย์สมบัติมีราชสมบัติอยู่เท่านี้มีกองทัพอยู่เท่านี้มีทหารราบทหารบกทหารเรืออะไรมีเท่านี้เท่านี้รายงานทรัพย์สินให้พระเจ้าจักรพรรดิฟังหมด สติก็เหมือนกันตื่นมาปั๊บสติรายงานเลย ท่านมีสติปัฏฐานสี่นะท่านมีทรัพย์คือสัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดนี้สมถะนี้วิปัสสนานี้อริยสัจนี้วิชานี้วิมุตติ นะสตินี่รายงานหมดเลยนะของดีๆเนี่ยนะนั่นเขาเรียกว่าคนมีสติพละมีกำลังคือสติ หรือว่าสติเหมือนกับปรินายกแก้ว ปรินายกแก้วเนี่ยนะนายกที่มีความภักดีต่อพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย จะคอยกำจัด เกียรติกันคนที่เป็นศัตรูกับพระเจ้าจักรพรรดิให้ห่างออกไป แล้วให้คนที่หวังประโยชน์เกื้อกูลต่อพระเจ้าจักรพรรดิเข้ามา สติถ้าเกิดขึ้นก็เหมือนกันจะเกียดกันบาปอกุศลออกไป นะแล้วก็เชิญชวน กุศลให้เกิดขึ้น อันสตินั่นเรียกว่าสติพละ ทีนี้ถ้ามีสติก็จะมีสมาธิพละกำลังคือสมาธิ เนี่ย เราเคยสงบใจไหมเมื่อตามระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่ค่อยสงบแสดงว่าไม่มีกำลัง ไม่มีกำลังคือสมาธิกำลังคือสมาธิที่อ่อนเพราะกำลังคือสติเราน้อยในการตามระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าน้อยเพราะฉะนั้นกำลังคือสมาธิก็เลยอ่อนไปด้วย แล้วกำลังคือปัญญาสามารถที่จะมองเห็นความเกิดและความดับเหตุเกิดความดับอัสสาทะอาทีนวะนิสรณะของสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นจะขอศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าตามสติและกำลังที่จริงธรรมะเหล่านี้อีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าอริยทรัพย์ แต่วันนี้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นกำลัง ก็เรื่องเดียวนั่นแหละ นั่นนะ ที่จริงนะกับข้าวเนี่ยนะในโต๊ะเนี่ยก็ไอ้วัตถุดิบว่าอันเดียวนั่นนะแต่วันนี้เขาเรียกแกงส้มบ้างวันนี้เขาเรียกผัดเผ็ดบ้างนะวัตถุดิบชนิดคล้ายๆกันนั่นแหละไม่ได้มีอะไรพิเศษเท่าไหร่หรอก แต่ว่ายักย้ายได้ใช่ไหมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ลักษณะนั้นนั่นแหละถ้าเรียนเจตสิกมาแล้วเนี่ยก็สบายแล้วใช่ไหมยักย้ายเปลี่ยนแต่ชื่อเท่านั้นเอง มาหมอถ้าไม่ได้ศึกษาพื้นฐานเบื้องต้นเลยแม่ฟังแล้วโอ้เยอะแยะไปหมดใครไปจำหวาดจำไว้ที่ไหนได้มีสูตรอยู่หรอก เนี่ยนะก็เรียกว่าไวยากรณ์พระธรรมการศึกษาพระธรรมอภิธรรมเนี่ยนะเป็นไวยากรณ์พระธรรม ถ้าเราไม่ศึกษาอภิธรรมเลยพระสูตรก็โหฟังแล้วใครจะไปจำหวาดจำไว้เยอะแยะไปหมดแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเรียนอภิธรรมแล้วก็รู้สูตร มายังไงไปยังไงก็พอได้ ยมโมได้เรียนอภิธรรมบ้างไหมนันตา โอ้เสียดายนะน้ำขึ้นไม่ได้ตักเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นมารอบใหม่เดี๋ยวตักให้เต็มที่เลย นะ นี่เขาบอกว่าเห็นว่าเป็นขุมทรัพย์ยังขุดไม่ได้ก็เอาไว้ก่อนใช่ไหมสักวันเถอะนะ นะเดี๋ยวก็เป็นคิวของเราบุญให้ผลเมื่อไรสบายแน่ตอนนี้กำลังสะสมอยู่ พระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ที่มีพระมหากรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่อสัตวโลกทีนี้ เรามาเรียนรู้เรื่องชีวิตของเราที่เรียกว่าสัตวโลกดูนะ ว่าเรารู้จักตัวเราเองขนาดไหน นะเรียนรู้เรื่องสัตวโลก สัตวโลกเนี่ยนะอย่าไปมองไกลเลยมองที่ตัวเรานี่แหละ เราเป็นสัตว์นะ เพราะฉะนั้นสัตว์เนี่ยนะในภพภูมิทั้งหมดก็เรียกว่าสัตว์ คำว่าสัตว์นี้แปลว่าอะไรรู้ไหม แปลว่าผู้คล้อง ผู้คล้องเลยเรียกว่าสัตว์ คล้องในขันธ์ห้านะคล้องในรูปคล้องในเวทนาคล้องในสัญญาคล้องในสังขารแล้วก็คล้องในวิญญาณผู้ติดผู้คล้องอ่ะนะ แหมวันไหนถ้าไม่คล้องนี่ก็แสดงว่าแทบไม่ใช่สัตว์แล้วนะ แต่ถ้าคล้องเนี่ยปกติว่างั้นอ้าวพระอรหันต์ก็เรียกว่าสัตว์ไม่ใช่เหรอ คือเรียกด้วยอำนาจ เรียกว่าสัตว์ที่เป็นไปเยอะๆเนี่ยนะก็เหมือนกับที่บอกว่าสัตว์ทั้งหมดย่อมกลัวตายที่จริงเนี่ยพระอรหันต์ไม่ได้กลัวตายเพราะโคอุสภะเป็นต้นก็ไม่ได้กลัวตาย แต่ว่าที่เรียกก็คือเรียกด้วยอำนาจคำมากนะคำจำนวนมากนั้นพระอรหันต์ก็เลยเรียกว่าสัตว์เหมือนกัน แต่ว่าโดยสัตว์นี่แปลว่าผู้คล้องคล้องในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอันพวกเราทั้งหลายก็คือผู้คล้องนั่นแหละก็เลยเรียกว่าสัตว์ คำว่าโลกในที่นี้นะคำว่าสัตวโลกคืออะไร เพราะเป็นที่ดูบุญดูบาป ดูผลบุญผลบาป เนี่ยนะคำว่าโลกในที่นี้นะก็คือ เป็นที่ดูผลบุญและผลบาปเป็นที่ดูบุญดูบาป ดูว่าเขาทำบุญยังไงทำบาปยังไงและผลบุญผลบาปมันให้ผลอย่างไรใช่ไหม บาปไม่ได้ให้ผลที่ใบไม้ใบหญ้าใช่ไหม มันให้ผลที่นี่แหละ การทำบุญทำบาปก็เหมือนกันต้นไม้ใบหญ้าไม่ได้ทำบุญทำบาปหรอกก็พวกเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นสัตวโลกก็คือ เป็นที่ดูการทำบุญและดูการทำบาป แล้วก็ดูผลของบุญและดูผลของบาป